กุนขแมร์กัดกันแล้ว ไอโก้แขวะเสลอหลังจ้างนักมวยไทยชาวอิหร่านแปรพัก บอกแล้วครับว่าดีลนี้มีแต่จะพัง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงกับวงการศิลปะการต่อสู้มวยเนรคุณกุนขแมร์ของพวกเขาครับ หลายท่านคงจะจำกันได้ว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับ ท่านเสลอจันทรจอมเคลมตัวพ่อแห่งวงการมวยเนรคุณ ได้ทุ่มทุนจ้างให้นักมวยไทยชาวอิหร่าน แปรพักไปหลงรักกุนขแมร์อีกแล้ว ซึ่งผมก็ได้วิเคราะห์เอาไว้แล้วนะครับว่าดีลนี้มันจะเป็นการใช้เงินแบบโง่ๆที่จะนำไปสู่ความพังพินาศในบั้นปลาย เพราะหนึ่งก็คือทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำและความอิจฉาขึ้นกับนักมวยเขมรที่ได้ค่าตัวไม่พอรับประทาน กับอีกเหตุผลหนึ่งคือความอิจฉาของพวกมวยเนรคุณที่แปรพักในรุ่นก่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาโนเซลปัง นักชกผิวสีคนนั้น เดฟเลอดักที่มาจากพม่ารวมไปถึงไอโก้หรือแสนเชี่ยวชาญการเนรคุณ และมันก็ดูท่าว่าจะจริงครับ เพราะเพียงแค่ไม่นานหลังจากการเซ็นสัญญาเรื่องที่คาดคิดไว้มันก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้ว โดยเป็นทางไอโก้แสนเชี่ยวชาญการเนรคุณนี่แหละครับ โดยความเป็นจริงแล้วทั้งสองคนนี้คือไอโก้กับท่านเสลอก็แตกคอกันมาสักพักแล้วนะครับ แล้วในโพสต์การเปิดตัวของโมเตซ่านั้น ก็มี เอฟ ซี ไอโก้เข้ามาถามเหมือนกันว่า แล้วเอาแสนเชี่ยวชาญการเนรคุณของพวกเขาไปไว้ที่ไหน และท่านเสลอก็ตอบแบบไร้เยื่อใยไปเลยว่า คนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่สนประโยชน์ของมวยกำแพงคงจะร่วมงานกับตนไม่ได้นะครับ และเมื่อเสลอแขวะมาไอโก้ก็ไม่รอช้าที่จะแขวะกลับด้วยเช่นกัน โดยมันออกมาเคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ ในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยอยู่ที่บราซิลบ้านเกิด เพื่อไปเผยแพร่กุนขแมร์ โดยเขาแชร์โพสต์ของช่อง บี ทรี Sport นะครับ ที่บอกว่า ติอาโก้ประกาศจะไปฝึกซ้อม และต่อสู้เพื่อเป็นตัวแทนศิลปะการต่อสู้เขมรที่ ยู เอฟ ซี ตอนนี้นายเสร่อจันทรสัญญาว่าจะหาสปอนเซอร์ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ไปสู้ แล้วก็พร้อมกับข้อความของตัวเองอีกว่า ช่วยเหลือในขณะที่คุณไม่ได้รับการสนับสนุน มันก็ได้แค่รถไปส่ง เรามองเห็นว่าใครเป็นใครในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่ดีนะครับ นี่เป็นโพสต์ที่กล่าวถึงกันตรงๆในลักษณะของการทวงสัญญานะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายโพสต์ที่เป็นแค่การเหน็บๆไม่ได้ออกชื่ออย่างชัดเจน แต่อันนี้พอมีสื่อที่เขาเปิดประเด็นขึ้นมานะครับ โก้ก็เลยถือโอกาสแชร์มาแขวะมันซะเลยสำหรับที่มาที่ไปของการทวงสัญญาเนี่ยก็เริ่มมาจากตอนที่ไอโก้เข้าวงการขอทานออนไลน์ใหม่ๆนะครับ แล้วดันติดใจในวิถีของพักยาจก เพราะว่ามันหาเงินง่ายครับ ก็เลยออกมาขอซะบ่อยเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเช่ายิมนะครับ จนท่านเสลอเนี่ยออกอาการรับไม่ได้ หลังจากนั้นมันก็ขนของในยิมออกมาขาย พร้อมผุดโปรเจกต์ที่จะไปสร้างชื่อของมวยเนรคุณใน ยู เอฟ ซี ท่านเสลอก็เลยโผล่มาแนวแนวประชดนะครับ คอมเมนต์ว่าถ้าทำได้อย่างที่ปากว่านะ เดี๋ยวจะหาสปอนเซอร์ให้อย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดังนั้นพอตัวมันไปอยู่ที่บราซิลแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้สร้างชื่ออะไรนอกจากชูธง แต่ก็ได้ไปจริงๆอย่างที่บอกแล้วนะครับ ท่านเสลอกลับไม่ทำอย่างที่บอก แถมยังทุ่มทุนไปจ้างนักชกคนอื่นเข้ามาแทนที่ของตัวมันอีก ก็เลยต้องออกมาทวงกันบ้างนะครับ แล้วไอ้ความวุ่นวายเนี่ยมันดันไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นครับ เพราะเราต้องไม่ลืมนะครับว่าไอ้โก้เนี่ยมันก็ใช้ความเสแสร้งแกล้งรักกุนขแมร์ล่อแฟนคลับเขมรมาอยู่ข้างมันได้เยอะพอสมควร รอยร้าวนี้มันก็เลยส่งผลไปถึงกลุ่มแฟนคลับมวยเนรคุณด้วยนะครับ เราลองมาดูคอมเมนต์ของพวกเขากันบ้างว่าจะว่ายังไง คนแรกบอกว่าเขาต้องการอะไรเพื่อตัวเองเหรอ เป็นไงล่ะ เขาเสียสละอย่างหนักทุกวัน เพราะเขารักเขมร เปลี่ยนสัญชาติเป็นเขมร ขายยิมในประเทศไทย มาสร้างยิมในเขมร ก็เพราะว่าเขารักเขมร สรุปง่ายๆ ตามความรู้ของฉันนะ ทั้งหมดนี้ไม่เพียงพอที่จะช่วยหาสปอนเซอร์ให้อีกเหรอ นะครับ คนต่อมาบอกว่า สงสารคนที่อดทนและเสียสละ เพราะเขารักศิลปะการต่อสู้ของเขมร อีกคนบอกว่า ใจเขารักเขมรจริงๆนะ อยากสนับสนุนเขมร แต่คนเขมรกลุ่มเล็กๆ ไม่ให้ความรักความอบอุ่น เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง สงสารเขาจริงๆ โชคดีนะ ติอาโก อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นทางฝั่งแฟนไอโก้นะครับ ส่วนทางฝั่งเกลียดโก้ก็มี อย่างเช่น ไม่ใช่แค่ไป ยู เอฟ ซี ดิ คุณต้องได้รับสัญญาก่อน ฉันคิดว่าเขาจะหาให้นะ ถ้าหากว่าทุกอย่างมันลงตัว อีกคนบอกว่า ตอนนี้อย่าไปหาสปอนเซอร์ให้มัน ทำไมต้องได้ด้วย ไม่เห็นจำเป็นต้องสู้ใน ยู เอฟ ซี อีกคนบอกว่าชีวิตเต็มไปด้วยการแสดง อีกคนเข้ามาบอกว่า ฉันไม่เชื่อมันอีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นคนไทยท่านนี้ เขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า คนไทยเชื่อว่าใครที่เนรคุณกับผู้มีพระคุณ คนคนนั้นจะไม่มีวันเจริญ เหมือนไอ้คนนี้คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ นี่คือความคิดเห็นบางส่วนที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ซึ่งถ้าตัดความคิดเห็นของชาวไทยท่านสุดท้ายออกไป จะเห็นได้ว่าความคิดเห็นของทางฝั่งแฟนเขมรนั้นแตกออกเป็นสองฝ่าย เท่ากับว่ามันได้เกิดรอยร้าวขึ้นแล้ว และนับวันยิ่งจะขยายใหญ่ให้เห็นได้อย่างชัดเจน และผมก็คิดว่ามันคงจะไม่ใช่แค่ไอโก้กับกลุ่ม เอฟ ซี ไอโก้นะครับ เดี๋ยวคนอื่นๆก็คงจะตามออกมาอีก เผลอๆเนี่ยอาจจะรวมไปถึงพวกโนหนึ่งเขมรเองด้วยซ้ำไป ถ้าหากว่าวันหนึ่งพวกมันเกิดอิจฉาตาร้อนขึ้นมา และก็อย่างที่บอกนะครับว่าดีลนี้มันมีแต่จะนำพาความวุ่นวายและความพังมาสู่วงการมวยเนรคุณกุนขแมร์ และก็อย่าไปถามหาต้นสายปลายเหตุเลยนะครับ ผมว่ามันจะเจ็บใจเปล่าๆ ถ้าหากรู้ว่าความจริงแล้วมันมาจากความโง่ของตัวเอง อันนี้พูดกันตรงๆนะครับ ท่านเสลอคงจะไม่โกรธ ลองคิดดูดีๆก็ได้นะครับว่าเรื่องนี้แค่มีเงินอย่างเดียวจะทำได้หรือครับ สำหรับการที่จ่ายมันไปเพื่อให้เกิดปัญหากับองค์กรของตัวเอง ทั้งภายในและภายนอกแบบนี้ ไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ นั่นแหละครับ มันต้องโง่ด้วย ว่าไหมครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ